ครับก็สวัสดีครับ เช้านี้ก็อยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะฮะ เอ้ย เป็นไงครับความรู้สึกเมื่อคืนนี่ฮะ
อะไร
พี่หลอกเมื่อคืนเป็นไง
ไม่ได้กินใครหรอก
เอ้ย
ถ้าลงมุมนั้นพอดีไหม
มันก็พอดีแล้วเวสโดนไอ้โจรตาย
เราขึ้นไปข้างบนกันครับ
ตรงนี้นะมั้ง เนาะ
จะได้หุงข้าว
เออก็ย้ายมาถึงแล้วครับก็จะเอาของลงครับ เอาลงมือเดียวด้วยนี่ อีกมือจะถือกล้อง มับอ่ะ มือเดียวเนาะ โอ้ได้มืออีกลังนะ เอาโต๊ะลงก่อนดีกว่าพี่มันเกะกะว่ะ รออันนี้นะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่ได้ยก
เกษตรหนึ่งย้ายกี่ครั้งสามครั้งเนาะสามครั้งอ่ะ นี่มาอยู่นี่ก็กี่ครั้งแล้วนี่ หนึ่งรอบสองรอบแล้วอ้าว
เราก็ไป
สองรอบแล้วนะ หาทำไมนะ
เปลี่ยนพ่อครัวแล้วฮะ มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้ย้ายตอนกลางคืน ฮะ
คืนนะ
จันจะจะจันชูนี่ไปขี้แล้วไม่บอกเขานะครับเขามาหลอกหลอนตอนกลางคืน
ตั้มไอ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  นัดบอกว่า โดนดึงขาทั้งคืนครับ
โอ้
ไปนอน ใหม่โดนดึงขาทั้งคืนเลย พี่หลอก
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วมั้ง
อืม
นี่นี่นี่เทน้ำทำอะไรจะอาบน้ำป่ะ เทน้ำล้างจาน
ไม่ล้างจาน
ก็ย้ายขนของลงเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะพำนักกันตรงนี้เลยครับ อีกคนนึงก็โทรศัพท์ก็ไปวางไว้บนคอนนะ
ยังไม่ไม่ไหนไหนนะ
นี่ของยังไม่หมดนะฮะ
เอาคุยกันมั้ยหรอ แต่ที่ที่มาส่งเองเมื่อวานแล้ว
เลยเลย
ย้ายตัวตัวนี้นะของหายหมด
เด็ดเด็ดเด็ด อ๋อได้ โอ้ นี่ครับพวกกระทะพวกอะไร เต็มเลยครับ ต้องคนเอาไปเทอยู่บ้านแล้วเนี่ยแบบนี้นะ
บอย บอย ยกไก่เจ้า
เอาน้ำมันเติมเลยวะ
ทำไปเรียนให้ส่วนตัวทำมา ใช่พากันมีทาง โอ้ผมยกจนเหนื่อยแล้วแม่ ทั้งกลางคืนทั้งวันเลย เอาพริกทาน้ำมันเลย
หับหับหับดำกดโจเลยดิ
น้ำก็โจล
ทำลงมาก็พอดีกันได้มั้ง
น้ำแตกไปแยกทางเลย
<laughs> อันอันอันไหนที่ไม่มีน้ำมันก็โยนทิ้งเลย
ซ่อมเสร็จแล้วบ่ โอ้กูหูอื้อกูกูบอกตอบว่านึกว่าซ่อมเสร็จยังเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลิกว่ะ แม่นบ่
ถ้าถ้ามันเหลือนิดนึงอ่ะ
มัน
ก็ใส่ไปเลยใส่ถังน้ำมันไปเลย
ได้เป็นไฮโดรลิก
แม่น
น้ำน้ำน้ำมันนี่ไหมมันมันมันใสๆยังไงก็ไม่รู้
มันเป็นสีชมพูเนาะ
เทมันใสเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยใสเลย
ไม่อันนี้สีชมพูแต่ผมเติมตอนเย็น
นอนปั๊มอื่นหรือเปล่า
บีสิบเลย
มาตรฐานน้ำมันใส่ใส่เจ๊
บีสิบบอก
นั่นแหละ
ไม่แรงหรอกงั้น
นี่ น้ำมันนี่จะมาปลาด้วยบีสิบเนี่ย
เราใส่บีสิบมา
บีสิบป่าถ้าบีสิบ ถ้าบียี่สิบมันจะแดงแดงแต่
แดงๆเตอ พี่เติมเมื่อวาน
มันไม่ใช่แบบนี้เตอ
แดงดิ
อันนี้บีสิบเอ้เราไป
บีเจ็ด
อันนี้บีเจ็ดเนี่ย
ซื้อกับเจ้าแก่เราบอกบี
บีบีเจ็ดก็ไอ้ดีเซลธรรมดาแหละ
บีเจ็ดห้าปั๊ม สีเหลือง
อันนี้แหละบีเจ็ด
มันจะสีเหลืองเลยถ้าปั๊มพี่บีทีอ่ะ
นี่บีเจ็ดไอ้เจ้า
อันนี้มันไม่เหลืองถ้ามันใสถ้า
บีเจ็ดหมดอ่ะ
ก็เลยดักบีสิบ
อ๋อ
เออบีสิบก็เราไปซื้อเมื่อวานนี่
อ๋อนี่เพิ่งเจอนี่ ตามเพิ่งตะได้ไง
ต้องถามเรา
เพราะว่าไปซื้อแล้วก็แวะไปหาพี่ที่ที่ซ่อมรถไง
สมพ่อแต่เวลาขับแล้วมันก็ควันดำปื้อ
ไม่แรงหรอกบีสิบอ่ะ
บ่เกี่ยวกันเนาะ
โอ้ย
แต่มันเหมือนเร็วคือ
มันเบิดเร็วอ่ะมันดำเลยล่ะ
ไบโอดีเซลยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มัน
ถามผมนี่พี่เติมดู
มันเผาผลาญต่างกัน
บีอ่ะ
มันนี่ความเผาใหม่นี่เบิดอะไรเบิดไว้ลำ
บีก็คือว่าไบโอดีเซลนี่แหละต้นสบู่ดำอ่ะ
เออ
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ บีสิบก็ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้พี่ชูนี่แรงดีเนาะ
โอเคอะไรทั้งคืนทั้งวันเลย
<laughs>
กินเลย ไม่ได้พักแน่นอนเลย
คือกูย้ายของกูก็ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียว
ไอ้ ไอ้เข้านอนก็เข้าแล้ว
โอ้เมาจน
เอาโยนลงรถน่ะเดี๋ยว
ยายโดนฮะ พี่ต้องรู้ไหม
กระดำลงรถ
เองมา
บอกให้
นี่
นี่ครับสายจวดก็มาแล้ว
นอนเอามาโชว์ไอ้นั่น
แล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรมาโชว์
ได้
ไอ้เพลงไม่ต้องเอาอะไรมา
ดำเลย